มีธารน้ำไหลครับ ลองใช้ Micro Spoon King Frog นี่ครับเผื่อมีตัว อุ้ยนะโดดกัดเลย ตรงนี้เลย Micro Spoon King Frog นี่ไงนะ ขามือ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  Micro Spoon
ส่วนนี้ผมไม่ได้กอผมใช้คันแบบ ตวัดไปตวัดมาตามร่องน้ำครับผมเห็นมันไล่คุบลูกปลาอยู่ครับ โอเคฝากผลงานไปด้วยครับ